สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ อพอดีรถมอเตอร์ไซค์ สกปรกมากเลยนะครับ ผมก็จะ ประกอบ เครื่อง อัดฉีดแรงดันสูงนะครับ เป็นปืน แบบใช้แบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะไป ล้างรถนั่นเองนะครับ ครับก่อนอื่น นะครับประกอบแบตเข้าก่อนนะครับ นะครับ ในกล่อง หัวฉีดล้างรถแบตเตอรี่นะครับ แรงดันสูงนะครับ นะครับ ประกอบแบต เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไป นี่เลยครับ คือหัวฉีด หัวฉีดจะมีอยู่สองแบบนะครับ หัวฉีดประกอบเข้าไปเลยครับ มีแบบ พุ่งตรงนะครับกับ เป็นละอองนะครับ แต่วันนี้ เราต้องใช้ พุ่งตรงสูงหน่อยนะครับ เพราะรถ สกปรกมากเลย นะครับ ถ้าเป็นแบบละอองจะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองหัว ต่อไป สายยางนะครับอันนี้คือตัวกรองน้ำนะครับ น้ำที่สกปรกก็กรองเข้าในเครื่องนะครับ ตัวนี้คือตัวกรอง ส่วน ตัวนี้คือสายยางนะครับ นี่ ล็อกเข้าไปเลยครับกดเข้าไปแล้วก็ ดึงขึ้นนิดหน่อย นี่ครับเราก็จะได้ปืนฉีดน้ำ แรงดันสูงนะครับ ใช้มอเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปปฏิบัติจริงเลยนะครับ นี่ครับสภาพรถก่อนจะนำมาล้างนะครับ นี่ เป็น คราบสกปรกติดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะนำเครื่อง มาล้างนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเครื่องนี้นะครับก็ ติดต่อมาทางผมเลยก็ได้นะครับ นี่ครับประหยัดน้ำด้วยนะครับ ใช้น้ำเพียงสองถังครับ ล้างรถคันนี้หนึ่งคัน นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมา ล้างให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ นี่ครับผสมน้ำยาก่อนนะครับรอบแรก อ่าเดี๋ยวจะฉีดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ดูล้อนะครับ ตรงขอบล้อ นี่ครับ ผสมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ นี่ ประหยัดน้ำด้วยนะครับ ใช้น้ำแค่สองถัง นี่ครับดูตรงขอบล้อนะครับ จากที่มีคราบสกปรกนะครับ ก็จะออก นี่ครับ เดี๋ยวผมแช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนิดนึงนะครับ นี่ครับทุกท่านครับจากรถคันที่มีแต่ คราบดินนะครับ นี่ ตอนนี้ เป็นรถใหม่แล้วนะ นี่ครับ ใช้น้ำแค่สองถังเองนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ แรงดันสูงนะครับ ประหยัดน้ำด้วยนะครับ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ท่านที่สนใจก็ โทรหาผม ได้นะครับ เดี๋ยวผมสั่งจองให้นะครับ นี่ครับ จากรถคันเก่ากลายเป็นรถใหม่ นี่ จะไว้ฉีด พ่นยาหรือว่า ฉีดล้างพื้นบ้านก็ได้นะครับนะครับเป็นพื้นซีเมนต์อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สะอาดเลยครับ ชาร์จแบตนะครับ พกพาสะดวกนะ วันนี้ก็ ขอจบคลิป การรีวิวนะครับปืนฉีดน้ำ แรงดันสูงใช้มอเตอร์นะครับพกพาสะดวก ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ